คาแต่ละชิ้น
โอเคได้ สวัสดีค่ะ อันนี้อยู่ที่ ร้านเรือนรัตนบุตรนะคะ เดี๋ยวหนิงจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของทางร้านให้ได้รู้จักกันนะคะ เดี๋ยวมารู้จักกับเจ้าของร้านกันก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมทิติพันธ์พันวรฉัตรครับ งานของเราเนี่ยเป็นงานอะคริลิก ปิดด้วยทองคำเปลวแท้100%ครับ เป็นงาน handmade ทั้งหมดครับ มีตั้งแต่ลูกเล็กๆนะครับ ลูกเล็กๆ
เล็กตัวนี้
ก็ไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาครับ จนเป็นถึงลูกใหญ่ นะครับอะคริลิกของเราเรามาดูครับอะคริลิกปิดทองเราเนี่ยเป็นอะคริลิกอย่างดีครับ
ค่ะ
จะสังเกตได้ครับนี่ครับ
อันนี้ใส่สำหรับใส่
ใส่พระธาตุก็ได้ครับ ใส่เกศาธาตุก็ได้
อ๋อเป็นบรรจุ
ใส่อะไรก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้จะกลายเป็นสินค้าที่แบบเป็นลักษณะของ เอาไปสะสมกัน
ตกแต่ง
ตกแต่งได้ครับ เป็นของ
ใช่นี่ก็ว่ามันน่ารักมันสวยดี
เราใช่ครับ ครับ จับได้รายละเอียดเนี่ยครับ
ค่ะ
เราจะใช้อะคริลิกดีอะคริลิกตัวนี้
อ๋ออะคริลิกไม่แตกหล่นไม่แตก
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ แต่ถ้าเราบอกว่าบางคนก็บอกเอ๊ะทำไมไม่เอาแก้วมาทำแก้วเขาจะยืดหยุ่นแล้วก็มีการแตกหักเสียหายได้ง่าย
ใช่
เราก็เลยมาปรับ สมัยใหม่นี้ก็เลยใช้เป็นลักษณะของอะคริลิกตัวนี้ครับ จะอยู่ได้นานๆทนๆครับ
มันก็ใสเหมือนแก้วนะเห็นว่า
ใช่ แล้วก็เห็นชัดเจนครับ เวลาใส่ก็จะเห็นสิ่งที่เราใส่ได้ชัดเจนครับ เดี๋ยวผมจะประกบให้ดูครับ ลองหมุนดูได้ครับ ไม่ครับ แน่นหนาครับ ไม่มี
โอเค
ครับ ครับ หมุนได้ง่าย ๆ เลยนะครับ
ก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่ไปหมุนไม่อะไรมันก็คือไม่หลุด
ใช้ ใช่
ไม่ออกนะคะทุกคน
ใช่ครับ
นอกจากจะหมุนมันถึงจะออกนะคะ
ครับ ใช่ครับ
อันนี้ราคา
ราคาอยู่ที่ 900 บาทครับ ให้พิเศษในงานนี้ครับ ปกติจะขายอยู่ที่ 1,200 ครับ ครับ เนี่ยครับ แล้วก็มีพวกนี้ก็เป็นการขัน
ค่ะ
เอาครับ แล้วเราเริ่มตั้งแต่ 500 ครับ
อ๋อตอนนี้เล็ก
500 ลูกเล็กๆครับ
500 บาท
ใช่พิเศษในงานนี้นะครับ
ค่ะเฉพาะงาน
ปกติจะอยู่ที่ 700 ครับ ครับ ในงานนี้พิเศษสำหรับที่เราได้มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ครับ ครับ
โอเคอันนี้เป็น detail มัน น่ารักสวยดีนะคะ
ครับ ครับ <laughs> ใช่ครับ
เปิดได้เหมือนกัน หมุน
เปิดหมุนอย่างนี้เลยครับ
ก็หมุนเหมือนกัน ค่ะดูข้างในนะคะ ข้างหลังเป็นข้างใต้ เป็นเหมือนจะเป็นผ้า
ใช่ เป็นผ้ากำมะหยี่ครับเพื่อ
กำมะหยี่ค่ะ
เป็นการเรากันไว้แบบไม่ให้ลื่นครับ เนี่ยครับ
อ๋อกำมะหยี่กันลื่นนะคะ
ใช่ครับ แต่ถ้าวางเฉยๆจะลื่นได้ เราก็เอากำมะหยี่แล้วก็สวยงามด้วยครับ
ค่ะ
เป็นการรองพื้นให้ครับ
เดี๋ยวแนะนำสินค้าตัวต่อไปได้เลย
ครับ อย่างนี้ครับ อย่างสินค้าตัวนี้ก็จะเป็นทรงเจดีย์ ตรงนี้เราไม่ได้ใส่ยาเย็นครับ เราจะให้เป็นแบบคลาสสิก ให้มีทองเยอะๆ แล้วก็ให้ประดับเพชรที่เป็นประกายให้สวยงามครับ นี่ครับ แล้วก็จะเพิ่มตรงด้านส่วนบน ให้มีตุ้งติ้งขึ้นมา ครับ
ตอนนี้ทองเป็นทองอะไร
ที่นี่เป็นทองคำเปลวแท้100%ครับติด ของเรานี่ไม่ต้องห่วงเลยครับเวลาเราติด เราจะอัดทองเต็มที่เลยครับ
ค่ะ
แล้วก็อัดแล้วก็วนทอง
ค่ะ
เรามาดูความมาดูการวิธีการรักษานะครับ
ค่ะ
ถ้าเราไปตั้งไว้อย่างนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้ฝุ่นเกาะเนี่ย
ค่ะ
เราเอาตู้ครอบครับพอตู้ครอบนี่จะ
อ๋อ ตู้กระจก
สวยงามยิ่งๆเลยครับใช่ครับตู้กระจกคร
ค่ะ
อบลงไป เราก็ไม่ต้องอะไรครับแต่ถ้าเราไม่มีตู้กระจกนะครับ เรา เกิดมีฝุ่นมาเกาะเนี่ยครับเราใช้พู่กันของสง่าก็ได้ครับของตาม้าตาอะไรก็ได้ครับเราแค่ปัดเบาๆครับไม่ต้องเอาผ้าเช็ดครับไม่ต้องชุบน้ำเช็ดครับ เอาแค่ปัดเบาๆครับฝุ่นพอฝุ่นออกความมันวาวของทองที่ติดอยู่ในเนี้ยก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมครับ ไม่ดูแลง่ายดูแลก็ไม่ยากครับแล้วก็เวลา ที่เราใส่เนี่ยก็จะเสริม คุณค่าเสริมสิ่งบารมีของเราให้ บรรจุได้สวยๆให้ครบตามหลักที่สมควรจะอยู่ในที่ที่เป็นมงคลนะครับ ครับ <laughs> เนี่ยครับ ครับ
ตัวเป็นตัวไหนอีกไหมคะอยากแนะนำ
ครับอย่างทรงนี้ครับเมื่อกี้เนี่ยทรงนี้ก็จะเป็นอีกทรงเจดีย์คว่ำ ฮะ
ค่ะ
ทรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับทรงดอกบัวตูมครับ ครับ นี่ครับขายเหมือนกันครับขายเหมือนกันแต่ตรงกลาง
หมุนหมุนหมุนเหมือนกันหมดเลย
เป็นสองชั้นหมุนเหมือนกันครับ ใช่ครับแล้วอะคริลิกของเราเนี่ย จะสังเกตได้ว่า จะเป็นอะคริลิกอย่างดี ฮะ แล้วเวลาถอด ออกมานะครับ เป็นสองชั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วดูสิครับรายละเอียดเราก็ให้ไว้สำหรับความสวยงามทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วดูภายในครับ ภายในก็จะใส่ได้กว้าง
อ๋อภายในก็คือ
ใช่ใช่ครับ
ใส่ได้อีก
ใช่ครับ
เป็นสองชั้น
ใช่อย่างสมมุติว่ามีมาเพิ่มเราก็สามารถเทใส่กลับไปอย่างนี้ได้ครับ
ค่ะ
การรักษาเหมือนกันครับ ง่ายเหมือนกัน
ค่ะ
นี่ครับเวลาหมุนแล้วก็ใส่ center เข้าไปแล้วก็หมุน นี่ฝาบนครับ ตรงกลางแล้วก็ ฝาล่าง
อันนี้ต้องระวังเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมคะสำหรับสินค้า
สำหรับปิดฝาก็ไม่ต้องระวังเลยครับเพียงแต่ว่าระวัง
สิ่ง
center เพียงแต่ว่าเราอย่าไปฝืนมัน
ค่ะ
ถ้าวางเบี้ยวๆไปฝืนมันเดี๋ยวเกลียวมันจะเสียได้
ค่ะ
ของพวกนี้นะครับเราเป็นช่างเองเนี่ยเราเป็นช่างแบบคนผู้ผลิตเองเนี่ย ทำขึ้นมาเองเนี่ยครับเรารับประกันเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะมีอุบัติเหตุได้อาจจะมีอุบัติเหตุได้นะครับเกิดมีแมวมีหนูมาชนเนี่ย เราให้นำบัตรไว้ครับกลับมาซ่อมของเราได้เรายินดีเลยครับ เรายินดีเลยนะครับ
อันนี้เป็นนามบัตรนะคะ โอเค
ครับ เนี่ยครับผมก็จะ
ค่ะ
แล้วมาดูตรงนี้ครับองค์นี้เป็นองค์ที่ใหญ่ ที่สุดในร้านเลยครับ องค์นี้เป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในร้านเลย เป็นองค์ที่มีฐาน9นิ้วครับ นี่ครับฐาน9นิ้ว ซึ่งเรียกกันเขาจะเรียกตรงนี้ครับดูว่าฐานกี่นิ้วกี่นิ้วก็จะดูตรงนี้ครับนี่ฐาน9นิ้ว
ค่ะ
อันนี้ใหญ่ใหญ่ที่สุดในร้านแต่ก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าจะสั่งให้ใหญ่ๆเราก็สามารถทำให้ใหญ่ขึ้นได้ครับ ตั้ง11นิ้ว15นิ้วอะไรเงี้ยแต่ส่วนสูงก็เป็นสัดส่วนเอา
อ๋อก็คือสั่งได้ที่ออเดอร์
เพื่อที่จะ ใช่สั่งพิเศษ มีออเดอร์ได้ครับสั่งมาได้ไม่ว่าเล็กไม่ว่าใหญ่ชอบเป็นแบบพวงก็มีครับ ดูนะครับชอบเป็นแบบเป็นรุ่นเดียวกันก็มีนะครับ อยู่ในฐาน นี่ครับ
อืม
เห็นไหมครับ
อันนี้ก็คือมีหลากหลาย่
ฐาน 9ใช
ค่ะ
เป็นลูกเดียวกัน อยู่ในฐานครับแล้วความพิเศษของเราเนี่ย ครับเราสามารถผลิตให้ลูกค้าได้นะครับ จะปิดทองก็ได้หรือจะเปิดฝาให้สวยงามให้แวววาวขึ้นก็ได้ครับ
ก็คือทำตามที่
ตามทีใช่ออเดอร์ได้ใช่ครับได้
ตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งมาได้สั่งได้
จะใส่ตรงนี้จะไม่เอาสีเขียวหรือว่าจะเอาเป็นลักษณะของสี9นพ9ก็ได้ครับเขียว แดงน้ำเงิน ส้มเหลือง ได้หมดครับเราทำให้ท่านได้ครับถ้าท่านจะสั่งมาตามความ ที่ท่านชอบแต่ว่าเรายืนสีพื้นให้เนี่ยครับสีเขียวสีแดงสีน้ำเงินเนี่ยเป็นสีรัตนชาติเป็นสีมงคลอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้และตรงนี้ก็มีอีกรุ่นหนึ่งครับตรงนี้ นี่ก็คือรุ่นพวงจะจัดเป็นชุดก็ได้ครับ
อันนี้
ครับ
ต่างกันไหมต่าง
ต่างกันครับต่างกัน นี่ครับลูกสองลูกนี่คือต่างกันไหมครับ
ค่ะ
ต่างกัน มีฝาสูงฝาเตี้ยแล้วก็ทำตาม
ตามออเดอร์ตามหรือว่า
ครับตามหนึ่งก็คือตามรูปทรงของเขานะครับ
ค่ะ
เนี่ยเราพยายามทำ พอรูปทรงขึ้นมาเท่าไหร่เราก็มาติดลาย ให้ตามความสวยงามของลาย
ค่ะ
ครับ
เซตหนึ่งราคาเท่าไหร่คะเซตหนึ่งราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะตัวนี้
เซตนี้อย่างลูกละ900เนี่ยครับลูกละ900เนี่ยครับเซตเนี่ยครับจะอยู่ที่
ค่ะ
8,000 กว่าบาทครับ
อืม8,000 กว่าบาท
จะอยู่ที่ 8,000 กว่าบาทแต่เซตนี้นะครับพิเศษตรงที่ว่าผมแถมชั้นให้เลย
อ๋อแถมฐาน
ครับ
ให้ด้วย
ใช่ฐานนี้เป็นฐานเพชรซึ่งฐานเนี่ยมีมูลค่ากว่า800ประมาณ900อะครับ800กว่าบาทนะครับ
ค่ะ
เกือบ900นะครับตรงนี้จะเป็นมง ให้ไปเลยครับคือเราแถมให้ไปเลย
แถมฟรีแถมให้ฟรีไปเลย
แถมฟรีไปเลยสำหรับการจัดชุดนะครับ ครับ ครับ
ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะติดต่อได้ที่นามบัตรนี้นะคะเดี๋ยวหนิงโชว์นามบัตรอีกรอบนึงนะ
ครับ
ค่ะ
ผมทิติพันธ์พันวรฉัตรครับ
เดี๋ยวบอก เบอร์โทร
ผมทิติพันธ์พันวรฉัตรครับเบอร์โทรนะครับ 086-971-9714 ครับ อย่าลืมนะครับ 086-971-9714 ครับ เจอผมแน่นอนครับ
โอเคขอบคุณค่ะคุณทิติพันธ์ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับผม ครับ นี่
เดี๋ยว
ท่านผอ.ไลฟ์สดเองเลยนะครับเนี่ยโอ้โห ผมละข้างบนเนี่ย
หนิงไป
จะขาสั่นข้างล่างไม่มาครับ
ร้านต่อไปกันนะคะ
อ๋อครับ
เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะทุกคน
อ๋อครับครับ ครับคือชุดนี้ ใช่ครับชุดนี้กำลัง ที่วันนั้นไปเยี่ยมชมก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ ให้งานนี้ครับ
ค่ะ ยังค่ะยัง
ชุดนี้ครับเป็นชุด KBO
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
ที่มีแล้วก็ ที่วันนั้นไปเยี่ยมชมครับจะมีม้าด้วยเป็นภาพ นูนต่ำ แต่นี่ ตอนนี้กำลังที่ผมคิดไว้เนี่ยก็คือว่าเป็นชุดที่ การบูชาปีชงครับ12ราศีจะเห็นได้นะครับ ท่านผอ.ครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เนี่ยครับจะเป็นชุดที่ บางทีเอาไปเป็นเสริม เรื่องของปีชง และตัวเองเนี่ยก็จะอยู่ในนี้ครับ ตัวเองเปรียบเสมือน เนี่ยครับตัวเองเปรียบเสมือนมีดวงอยู่ในนี้ และตรงนี้ก็เป็นพลังงาน ที่เราใช้สีเหลืองเนี่ยแล้วชุดเนี้ยถูกมากใช่ครับ
นี่คือพลังงาน
แล้วเวลาที่เนี่ยครับเรากำลังหาฐานสวยๆแล้วมีไฟส่องขึ้นมา แล้วเวลาถ้าหมุนเนี่ยไฟส่องขึ้นมาตัวนี้จะเป็นประกายมากเลยครับ ชุดแก้ปีชง
อ๋อก็คือเป็นพลังงานตามปีนักษัตรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
12ราศี
ตามความเชื่อของท่านนะครับแต่นี่อยู่ในวิจารณญาณนะครับไม่ใช่ว่า
ค่ะ
<laughs> นี่อยู่ในความคิดจินตนาการของผู้จัดทำแต่แล้วก็มีความเชื่อถือใช่
งานมา
ใช่ครับแล้วก็เวลาเราใส่เนี่ยเราจะบรรจุ ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใส่เข้าไปในนี้ครับเปรียบเสมือน กับ วัฏจักรของราศีต่างๆแล้วพอราศีตรงไหนมีการตกราศีไหนเป็นปีชง ตรงนี้ก็จะแผ่พลังงานให้เราคุมตรงนี้ครับ จะทำให้เรามีความสุขมากๆยิ่งขึ้นไปครับ แต่ตรงนี้จะที่สำคัญก็คือหนึ่งเรื่องค้าขายเรื่องโชคลาภเรื่องค้าขายและเรื่องสุขภาพครับ
เขายังไม่มา
ครับ <laughs> ครับ
อันนี้หนูถ่ายหนูจ๋าหนูถ่ายเนาะหนูถ่ายอันนี้แต่อันนี้หนูถ่ายเฉพาะของเขาไม่ต้องถ่ายป้ายนะลูก ป้ายบนไม่ต้องเขายังไม่มาเปลี่ยนให้
ท่านผอ.ครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปกับท่านผอ.ด้วยครับ
พี่เลียมเดี๋ยวพี่เลียมเอากล้องพี่เลียมถ่ายนะหนูไปไลฟ์สด
ไม่เขาเอากล้องเขา
ครับ ครับ
เขาจะเอากล้องเขา
อันนี้เป็น บูธของเราใช่ไหมคะ
ของเราด้วยแต่เขายังไม่เปลี่ยนเดี๋ยว
ใช่ครับ แล้วปกติมันจะเป็นฐานธรรมดาครับคืออย่างนี้มันจะเป็นแบบฐานธรรมดาครับอันนี้ผมสั่งทำพิเศษเนี่ยฐานธรรมดาครับจะเป็นกลม
ไป ร้านต่อไปกันแบบจริงๆจังๆกันดีกว่าค่ะ
แต่ถ้าอย่างนี้
อ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้หนิงจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปทุมธานีนะคะพี่
ครับคุณหญิงครับ
หนิงมาไลฟ์สด เดี๋ยวรบกวนพี่แนะนำสินค้า
แย่แล้วไลฟ์สด <laughs> แย่แล้วแย่แล้วเอาได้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 มา
สัก ผลิตภัณฑ์หนึ่งก็ได้ค่ะ
ได้ครับเอาสองก็ได้ครับสองก็ได้
เอาเป็น ได้ เป็นตัว อย่างกระเป๋าใบนี้ก็ได้
กระเป๋าอันนี้ไหมครับกระเป๋าผักตบ
โอ้กระเป๋าผักตบตอนนี้ เหมือนที่จังหวัดกำลังมีประชาสัมพันธ์นะคะ
ใช่เลยครับ
ใช่ไหมคะ เดี๋ยวหนิงดูขอดู detail เทลเป็น
หรือจะเป็นใบนี้เป็นการ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ฟิวชั่นระหว่างผักตบกับผ้าคิ้ว
ค่ะแนะนำได้เลยค่ะ
นะครับ อย่างกระเป๋าใบนี้ครับจะเป็นการที่เอาผักตบนะครับมาผสมกับการทำกระเป๋าผ้า
ค่ะ
ครับข้อดีของผักตบเลยก็คือมันสามารถจะอยู่ทรงได้ถูกไหมครับแล้วก็ตัวผ้าเองนะครับในกลุ่มของกลุ่มอาชีพในกลุ่มลำไทรเราเนี่ยครับเราก็มีการทำอาชีพกระเป๋าผ้าเหมือนกันแต่สิ่งที่ดีของทางกลุ่มเรานะครับก็คือ ลักษณะของกระเป๋าผ้าของเขานะครับเราจะบุเป็นสองชั้นนะครับ
ค่ะ
ลักษณะของผ้าจะเห็นว่าเป็นผ้าที่เหมือนกับเป็นผ้าคิ้วอะครับจะมีความนุ่ม
อ๋อ ค่ะ
สามารถที่จะใส่ของใส่อะไรได้แล้วก็อย่างหนึ่งคือสำหรับเด็กนักเรียนเนี่ยสามารถจะใส่เป็นโน้ตบุ๊กหรือแล็ปท็อปได้เลยเป็น soft case ด้วยนะครับ
อ๋อ ค่ะ เด็กนักเรียนม.ปลายผู้หญิงเขาชอบสะพายแบบ
ใช่ลักษณะแบบนี้มันสามารถจะใส่ได้เยอะขึ้น
น่ารักน่ารักค่ะ
ครับนี่คือสินค้าอันแรกของเขานะนอกจากที่เราจะได้ซื้อสินค้าแล้วครับเรายังได้ในส่วนของการช่วยเหลือชุมชน นะครับกลุ่มของอาชีพเนี่ยจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุกันนะครับเป็นการรวมตัวกันสร้างอาชีพขึ้นมาในกลุ่มของลำไทรครับ
ค่ะ อืม
นี่คือตัวอย่างของกระเป๋า
ใบเท่าไหร่คะใบเนี้ย
ใบนี้ครับให้ทายดีกว่าครับเท่าไหร่ลักษณะการทำอย่างนี้ มีลักษณะใบใหญ่มีการใช้ของผักตบชวาเข้ามาแล้วก็บุกสองชั้นแล้วก็คุณภาพซิปต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะเกรดดีเกือบหมดเลย
อ๋อ
400-500อ่ะ
499ครับใกล้เคียงครับ
499
ก็คิดว่าแบบอยู่ในช่วงน่าจะประมาณ400 ถึง 500
ใช่ครับใช่
499 บาทเองนะคะทุกคน
แต่ถ้าเกิดต้องการ
แล้วมีมาใบเดียวเหรอ
มีตัวอย่าง 2-3 ใบอยู่ครับอันนี้ทำมือทุกใบเลยนะครับมันจะไม่
ไหนล่ะ
อืม
เหมือนกันสักใบเลยนะครับจะมีใบเดียวในโลกอย่างอันเนี้ยผักตบชวา 100% เลยเนี่ยอยู่ที่289 บาท
เฮ้ย289เองเหรอ
ว้าว
ใช่ครับถูกมากแล้วก็ผ้าบุสองชั้น
สวย
สวยจัง
ด้วย
สวยดีค่ะ
เลยนะ อืม
ข้างในเราดูไปแล้ว
บุ
อ๋อได้ครับ
บุทำมือ
ตรงนี้จะมีสองช่อง
สองชั้นสามชั้น
มีสองชั้นนะครับมีช่องให้ใส่
สองช่องนะคะ
แล้วมีซิปข้างนั้น
ค่อนข้างจะเยอะ
มีซิปข้างในด้วย
ด้วย ใช่ใช่เลย
ใช่ครับ
อันหนึ่ง
ใช่เหรอ
จากข้างในเป็นผ้าแบบหนามากเลยนะผ้านุ่มนุ่ม
ผ้านุ่มไหมครับ ครับ
นุ่มค่ะ
เป็นเหมือนผ้าคิวนี่แหละครับมา
ใช่
ค่ะ
ทำกัน
โอเค
ทำนานไหมกว่าจะได้หนึ่งใบคนผู้สูงอายุอ่ะ
พวกทางกลุ่มเนี่
คุณป้า
อันนี้เป็น
ยก็
เออดูดิ
ผักตบนะคะ
เป็นสปานะครับ
ผักตบชวา
ฐานเป็นผักตบชวาค่ะ
ใช่ครับประสานกันอยู่ให้ความแข็งแรงขึ้นที่ตรงก้นของกระเป๋าด้วย
ค่ะ
อันนี้ใบเท่าไหร่เนี่ยค่ะอ๋อ
วิธีการทำความสะอาด
ทำความสะอาดจริงๆก็สามารถที่จะใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้นะครับผม
อ๋อไม่ต้องไปซักไปอะไรเหมือนนั่นนะโอเค
ไม่ต้องซักครับไม่ต้อง แต่ถ้าเกิดจะซักก็เป็นกระเป๋าผ้าอย่างเงี้ยพอจะได้อยู่
อ๋อถ้ากระเป๋าผ้าอย่างนี้คือซักปกติได้เลย
ได้เลยครับได้เลย
พี่แมวพี่แมว
ระยะเวลาการใช้งานอันนี้นานไหมคะพี่
ตัวของผักตบเลยเนี่ย
โอ้พี่แมวใบนี้
ที่บ้านเนี่ยใช้เกือบ5 ปีก็ยังคงสภาพอยู่เลยนะครับ
5 ปี
แต่ว่าลักษณะแบบใช้แบบถนอมเหมือนผู้หญิงใช้อะครับจะถนอมมากกว่า
ก็ยังสภาพดีอยู่ ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับ
อันนี้ราคาอยู่ที่499 บาท
499 บาทนะครับมีชิ้นเดียวในโลกด้วย
ค่ะ ที่ ค่ะที่งานสุขสยามสุขกายสบายใจไอคอนสยามชั้น
ครับผม
G นะคะถ้าเกิดว่า หลังจากวันที่15ไปแล้วมีลูกค้าสนใจอย่างเงี้ยสามารถติดต่อได้ที่ไหนคะพี่
ที่นี่เลยครับ ที่นี่เลยครับ
นี่นะคะ มี QR code นะคะแล้วก็มีเบอร์โทรติดต่อคุณกมลได้เลยนะคะหรือ
ได้ครับ
ที่อันนี้อยู่อำเภออะไร
ตลาดเก่า100 ปีคลอง12 6 วาปทุมธานีลำไทรครับ
อ๋อโอเค เดียวกันนะ
อันนี้คือจะเป็นเรามาประชาสัมพันธ์เรื่องของตัวท่องเที่ยวตลาดด้วย
ค่ะ
นะครับ ก็จะเป็นผู้ว่าที่ท่านสนใจแล้วก็อยากให้พัฒนาขึ้นมาเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ค่ะ มีสินค้าหลากหลายเลยนะคะทุกคนมี
ได้ครับ
ตอนนี้
นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากผู้สูงอายุในชุมชนนะครับเรียน กับทางกศน.นะครับแล้วก็มาผลิตเป็นอาชีพของเขาขึ้นมาทุกอย่างเนี่ยผมจะต้องขอขอบคุณผู้ว่านะครับจังหวัดปทุมธานีคนปัจจุบันเนี่ยครับที่สนับสนุนและผลักดันให้เกิดการรวมกลุ่มแล้วก็เกิดเขาเรียกว่าเกิดกำลังขึ้นภายในชุมชนของเรานะครับผม
ค่ะ
ท่านผู้ว่าชัยวัฒน์ชื่นโกสุมค่ะ
ชื่นโกสุมครับใช่ครับท่านผู้ว่าครับ
ค่ะ
โกสุม
ต้องขอขอบคุณจริงๆครับ
ท่านผู้ว่า
ชัยวัฒน์
จังหวัดปทุมธานีนะคะ
ได้ครับ
ท่าน
ท่าน
จริงๆ
ชัยวัฒน์ชื่นโกสุม
จริงๆผมเอาจักรยานท่านผู้ว่ามาด้วยแต่ปรากฏว่าที่ตอนเมื่อคืนมันวางไม่ได้เลยเอากลับไปก่อนนะครับแล้วก็กลัวหายอะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมโอเค
ก็จะเป็นสินค้าที่เกิดจากกำลังของคนในชุมชนเอง
ค่ะเรามาดูสินค้าในร้านกันดีกว่านะคะ
ครับ
อันนี้เป็นสินค้าที่จากคนในชุมชนนะคะ
อันนี้ให้ทายราคาครับ อันนี้ 220 บาท ครับ
เป็นสินค้าแฮนด์เมดทั้งหมดเลยค่ะ
ตัวนี้พวก 60 กว่าบาทเองครับทำมือหมด
เนาะ
ทำมือทั้งหมดเลยนะคะ
ครับ
อันนี้ใบไม่แพงนะคะแค่220 บาทเองค่ะ
ใบนี้อยู่ที่220
ครับ
220 บาท
บาทนะคะ
ครับ
ทำมือหมด handmade นะคะ
เดี๋ยวเราไปดูข้างใน
ข้างในของกระเป๋านะคะ
ค่ะ มีสาย
มีสายด้วยเนี่ย
ให้ด้วยนะคะ
มีการเย็บนี่ แล้วมีนี่ค่ะ
ข้างใน มีซิปข้างในด้วย
นี่ มีซิปด้าน
ครับ
มีกระเป๋าเล็ก
ข้าง
มีกระเป๋าเล็กกระเป๋าน้อยข้างในอยู่อะครับ
นี่ค่ะ อุ้ยเข้าท่าเลยล่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ สำหรับแม่ค้านะ แม่ค้า
ใช่ใช่
เอาไปใส่ตังใส่ของ
ใส่ของ ใบนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่ทางเขาภูมิใจอะครับ
เวลาขายของ
เหรอคะภูมิใจอย่างไรไหนนำเสนอสิคะ
เพราะว่า เป็นลักษณะคล้ายๆเป็นผักตบแต่เป็นเส้นเล็กลงนะครับแล้วก็ถักเกือบทั้งเส้นเลยแล้วราคาถูก
เป็นอีก
เท่าไหร่เอ่ย
กว่า 289 บาทเท่านั้น
อุ้ยจริงเปล่า
ใบนี้อยู่ที่ 289 บาทนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นผักตบชวา
แล้วมีมากี่ใบ
ใช่ครับ
ถั
มีมามีใบเดียวในโลกครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่อุดหนุนใบนี้
ก มือ
โอเคขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่ซื้อใบนี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอเช็คราคาอีกทีเดียวครับ
สวยนะคะ ดูข้างใน
289
ใช่ไหมฮะ ใช่ไหมครับ289ใช่ครับ
โอเค
ราคา289 บาทนะคะ
อ่ะเดี๋ยวพี่อุดหนุนใบนี้
ช่วย
ใบนี้ขายไปได้
แต่มัน
เปิดบินไปได้แล้ว ใบหนึ่งค่ะ
ครับ ดูข้างในได้ครับ
เดี๋ยวหนิงขอดูข้างในหน่อย
พี่แต่ใบนู้นเดี๋ยวกันนะพี่ เต้เขาเข้าผ้าเดี๋ยวก่อนขอเอาว่าใบไหน work กว่ากัน
โอ้โห
โอใบนี้โอไหม
อันนี้ อันนี้แค่ราคาซับในอย่างเดียวนะครับ
ฮะ
ราคาซับใน
โอเค
พอว่าโอไหม
มีกระเป๋าเล็กข้างใน
พอว่าโอไหมใบนี้
อีกชั้นหนึ่งด้วย
ครับ
มันใบเดียวในโลกค่ะ
ครับ
แล้วเก็บรักษาง่าย
ใบเดียวในโลกงานฝีมืออ่ะมันต้องใบเดียวในโลกอยู่แล้ว
ใช่ครับเมื่อกี้
เป็นงานฝีมือนะคะ
เมื่อกี้พอเห็นราคาซับในกับสายนี่ก็ล่อไป160แล้วครับ
เนาะ
คุ้มมากๆเลยนะคะ
ความละเอียด ละเอียดมาก
ครับ
เป็นงานมือ
เลย
คือหนิงว่าถ้าเป็นที่อื่นนี่ก็คือจะแพงกว่านี้อีกนะ
แรงมากมาก
เพราะว่ามัน
ถ้าเราไปดูร้านข้างๆขายเกือบประมาณ 900ครับ
ดู detail ของมัน
แต่มันเป็นสนิมนิดนึงนะ
ดู detail ของกระเป๋าค่ะ
เปลี่ยนได้ตัวนี้เปลี่ยนได้ตลอด
เปลี่ยนได้ไหม
เป็นผักตบชวาถักสานเล็ก
เปลี่ยนได้ครับ ต้องบอกก่อนว่า
เล็กลงมา
เมื่อกี้ร้านข้างๆเราอยู่ที่900 กว่าบาท
งานละเอียดค่ะ
ผมเลย
หนูเปลี่ยนให้พี่ได้ไหมเนี่ยตัวเนี้ย
ไม่กล้าพูด ครับ
เปลี่ยนได้ไหม
เป็นที่อ๋อมันโดนความชื้นแน่เลยครับ
รอเปลี่ยนให้พี่ได้นะเดี๋ยวพี่มาอีกทีวันที่15
เดี๋ยวผมลองคุยกับแม่ค้าให้ได้ครับ
ได้ ได้ได้เปลี่ยนให้พี่นะ
ได้ได้ครับ
ไปเปลี่ยน
ครับผม
แล้ววันนู้นวันสุดท้ายพี่มา
ค่ะ
ได้ครับได้
ไป
ได้ครับขอบคุณคร
จัดการ
ขอบคุณค่ะ
ับ อันนี้จองแล้วนะครับเปลี่ยนสายให้
เปลี่ยนนี่เปลี่ยนที่สนิม
ได้ครับได้
นี้เป็นร้าน ของคุณกมลนะคะ เป็นสินค้าทำมือจากผู้สูงอายุในชุมชนนะคะ
นุ่งเกงยีนเสื้อยืดแกเท่เหมือนกันนะ นี่ได้หมดนะผ้าไทยก็ได้ เปล่า กระเป๋าไม่ใช่คนขาย อ่ะไปร้านต่อไปร้านต่อไปอันนี้ยังลูกเนาะ
อย่างเขาติดลูกค้าอยู่อะ
ลูกค้าไปที่อื่นค่ะ ไปนู้นของเราไม่ใช่
เดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกันเลยนะคะ
นู่นนู่นค่ะของกลุ่มเขานู่น สองร้านสองร้านค่ะหรือจะไปดีบุกก่อนกัน
อันนี้ใช่หมูกรอบสยามไหม
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ของเราจะคู่นู้นค่ะข้างหลังคู่นู้นค่ะเขาเก็บปากหม้อกับ ปลาดุกค่ะปลาดุก
หนิงพาไปร้านต่อไปกันค่ะ
ค่ะมากรอบข้างนอกค่ะ
มากันที่ร้าน บางกอกฟิลเตอร์
เชิญค่ะเชิญด้านในค่ะ
แค่หนูเหรอคะ
เดี๋ยวมาชมร้านกันเลยนะคะ
บางกอกฟิวเจอร์ปทุมธานี และดีบุกแปรรูปจังหวัดปทุมธานีค่ะ
อ่ะเข้าไปเข้าไป
ไม่รู้จักบางกอกฟิวเจอร์
หนูแนะนำไปบอก
จังหวัดปทุมธานีไม่เคย
ผอไปผอได้หนูถ่ายให้ค่ะมา
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
หนู
หนูหญิงนักการตลาดรุ่นใหม่จากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปทุมธานี
ค่ะ
วันนี้หนิงมาไลฟ์สดอยากให้คุณพี่แนะนำสินค้าสักตัวหนึ่ง เป็นสินค้าตัวไหนก็ได้ที่แบบเด่นที่สุดในร้านนะคะ
สินค้าเด่น
เด่นที่สุดในร้านเลยนะคะ
ใช่
ถ้านั้นพี่ก็นำเสนอตรงแก้วไวน์ละมั้ง
แก้วไวน์นะ
ถ้ามันมีแก้วไวน์กับแก้วเบียร์ลายทับช้าง
ค่ะ
อันนี้เป็นลายทับช้างนะคะ
วัสดุทำจากอะไรคะ
และดีบุก
แร่ดิบ
แปรรูปค่ะ และดีบุก 97% ผสมพวงทองแดง
ค่ะ
3% เพื่อให้มันขึ้นรูปได้นะคะแล้วเราก็ตีงานจริงๆของเราเป็นงานหล่อแล้วเราก็มาตกแต่งมือ
ค่ะ
แต่งมือนี่คือทุกคนจะต้องแต่งมือให้เก็บรายละเอียดให้ได้และนี่เป็นลายของ ประเทศเราเลยประเทศไทยอ่าฮะ
ของประเทศไทย
ใช่ค่ะและลายดีบุกก็เป็นของประเทศไทย
ค่ะ
ค่ะแต่คุณคน คือจะพูดไงประชาชนทั่วไปก็ไม่ค่อยเห็นความสำคัญของแร่ดีบุกส่วนมากก็จะส่งออกแล้วก็ทำผลิตภัณฑ์กลับมาเป็นของฝากก็คือเข้ามาในประเทศไทย
ค่ะ ก็คือเรียกได้ว่าเป็นของไทยที่ฝากไทยกันเองแต่ว่าส่งของนอก
ใช่ ใช่ใช่
ของนอกก็นำกลับมาขายในไทย
เอากลับมาขาย ใช่
แล้วระยะเวลา การใช้งานการเก็บรักษาต้องยังไงบ้างคะ
การเก็บรักษาก็คือว่าเก็บได้ปกติมันไม่เหมือนเงินนะคะคือมันจะไม่การทำสะอาดก็คือล้างได้แต่ว่าใช้ฟองน้ำหรือแล้วก็ใช้ฟองน้ำแล้วก็ผ้าขนหนูให้แห้งเช็ดอย่าใช้สกอตไบรท์เพราะนั้นมันจะเป็นรอยแต่ว่าที่เราเห็นดำเนี่ยเราลงยาเพราะว่าฝรั่งเขาจะไม่ชอบอะไรที่มันเงาเงาเขาจะชอบอะไรที่มันจะออกแบบว่าคลาสสิกคลาสสิกธรรมชาติธรรมชาติมากที่สุดอ่าฮะแต่บางคนคนไทยบอกพอเห็นอย่างเงี้ยงานเก่าแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ค่ะ
ค่ะการทำความสะอาด ค่ะ ค่ะ ฝรั่งชอบแบบของเก่าไทยโบราณอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่อย่างเนี้ยงานลงยาที่ฝรั่งชอบอย่างเงี้ยเออฮะ
ค่ะ
ปกติแล้วใส่อะไรคะตัวนี้
ใส่เบียร์เบียร์ถ้า
ใส่เบียร์
แก้วเบียร์
เบียร์ เบียร์โดยที่ไม่ต้องแช่เย็นพอใส่แร่ดีบุกอ่ะมันจะเป็นคุณสมบัติของมันคือเป็นแร่ที่เย็นเก็บความเย็นได้ดี
จะทำให้เย็นได้เลย
ใช่ เหมือนกันกับถ้ำชาอันเนี้ยถ้าจีนอ่ะเขาจะใส่ใบชาแห้ง
ค่ะ
นะเพื่อเก็บกลิ่นแล้วก็เก็บอุณหภูมิ
อืม
อ่าฮะ อันเนี้ย
อันนี้เก็บอุณหภูมิอยู่ที่อุณหภูมิเท่าไหร่
ก็คือปกติเลยแต่หมายถึงว่าจะไม่ขึ้นราอ่าฮะแล้วก็เก็บกลิ่นไว้ได้ดีเพราะกันความชื้นได้เลยและอันเนี้ยมันจะเป็นสุญญากาศคือกันของมันได้เรียบร้อยเลยอ่าฮะ
อุณหภูมิห้อง ค่ะ อันใบนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่
ใบนี้ถ้าราคาจริงๆตอนนี้นะคะ 3,600แต่ตอนนี้เราลดให้เหลือ 25% อ่าฮะ
เฉพาะงาน
งานนี้
แล้วเหลือ
เฉพาะ
ค่ะเหลือ
กี่บาท
งานสุขสยาม
2,700 ค่ะ
เหลือกี่บาทใบเนี้ย
เหลือ2,700ค่ะ
จาก
ค่ะถ้าตัวนี้เหรอคะถ้าราคาปกติแล้วอ่ะราคานี้เนื้อ2,300เหลือ1,700
ราคา จากราคา 2,300 บาทเหลือ 1,700 บาทนะคะ เป็นแก้วดีบุกของแท้เลยค่ะ คือถ้าใส่เบียร์เข้าไป แม่ค้าเจ้าของร้านเขาเคลมว่ามันเย็นนะคะ เพราะว่าเป็นแก้วที่เก็บความเย็นค่ะ
ได้ดี
เป็นแร่ดีบุกเก็บความเย็นได้ดีค่ะ
แล้ว แร่ดีบุก
ข้างใน
ปทุมธานีมีด้วยเหรอคะ
แม่ดีบุกเรามาจากระนองค่ะมาจากทางใต้แต่ว่าโรงงานเราอยู่ปทุม
ข้างนอกดีเทล เป็นลายของประเทศไทยเลยนะคะ
ใช่ค่ะลายทับช้างของประเทศไทยเลย
ลายทับช้างของประเทศเราค่ะ
แล้วนี่ล่ะคะ
เป็นค่ะ
ประคต
ตัวนี้
อันนี้เรียกว่าไม้เท้า
ขอ ไม้เท้า
ก็คือการทำงานก็คือไม้เท้าเนี่ยแหละค่ะไม้เท้าไม้เท้าเลยอ่ะฮะถือเลย
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้สูงอายุที่กระย่องขย่างนะคะเป็นผู้ใหญ่ผู้ชายที่แบบว่าชอบงานสะสมอะค่ะ
เป็นอาวุธด้วยหรือเปล่าคะ
ตัวนี้ไม่มีมีด
ไม่มี
อ่า
ถอดหัวได้ไหมคะ
ไม่ได้ตัวนี้ค่ะตัวนี้ที่ถอดหัวได้ตัวนี้จะมีมีด
นี่ เหรอ
หมุนได้เลยค่ะคุณหัวหน้า หมุนได้เลยค่ะคุณ
อ๋อ
เลีย
มีเป็นนี่อะไร
ใช่ใช่เป็นมีดแล้วก็เป็นไม้ตะพด ต้องให้ใจเย็นนิดนึงนะคะ
โอ้
อ่าฮะ ค่ะ เป็นป้องกันตัวได้ ค่ะ
แล้วทำมาจากอะไรแร่ดีบุก
ถ้าหัวเป็นแร่ดีบุกแต่ถ้ามีดเนี่ยเป็นมีดอรัญญิก
และมี อะไรยิกจาก
จากอยุธยา
อยุธยา
ค่ะ
แล้ว
งานตัวนี้ทำสามที่ไม้เรามาจากเชียงรายนึกออกไหมโรงงานเราไม่ทำไม้แต่โรงงานทำหัว
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ค่ะแต่ลูกค้าจะมาแล้วเนี่ยไม้ประดู่ลาย
สวยมากเลยค่ะ
ค่ะ
เอาไหมคะหมุนก่อน
แต่ว่าพูดทุกร้านเนี่ยเดี๋ยวคุณเรียนคือตรงไหนไม่เคยเห็นค่ะเรียนคุณเป็นน้อยค่ะน้อยค่ะอย่างนี้
แพงไหมคะอันนี้ค่ะ
อันนี้ราคาจริงๆตอนนี้อยู่ที่7,500
เท่าไหร่นะ
7,500
7,500 บาท
แต่เราลดให้เหลือ7,000แต่ว่าสนใจเดี๋ยวเราคุยราคากันได้ค่ะ
จ้า
ค่ะ
สวยงามมากเลยค่ะ
อันนี้เป็น OTOP ของอำเภอ
ลาดหลุมแก้
เป็น OTOP ของอำเภออะไร
ว
อำเภอลาดหลุมแก้วค่ะงานตัวนี้5ดาวค่ะ
ลาดหลุมแก้ว
งานตัวนี้5ดาวค่ะ
ได้สินค้าOTOP
ค่ะถ้า
5 ดาว
ห้าดาวค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็อันนี้เป็น
แล้วมีการใช้สามดาว
งานขึ้นเครื่องค่ะ
อันนี้ขึ้นเครื่องได้ไหมที่เป็นอาวุธ
เครื่อง
ขึ้นเครื่องไม่ได้
ขึ้นเครื่องไม่ได้
ห้ามขึ้น
ค่ะแต่ตัวเนี้ยขึ้นเครื่อง
ค่ะ
ค่ะมีงานใบชิ้นงานอย่างเนี้ยชิ้นเนี้ยขึ้นเครื่องแล้วก็มีแก้วค่ะ
เครื่อง
ขึ้นเครื่องแต่จริงๆแล้วอ่ะเวลานั้นอ่ะเราจะใส่ แต่ว่าถ้าเราไม่ใส่เป็นจุกจิกเทียนหอมนะคะคุณลูกค้าเราก็มาใส่เป็นจิวเวลรี่เก็บอะไรก็ได้ใต้โซเป็นงานขึ้นเครื่องตรงนี้ค่ะ แล้วก็ได้OTOP คัดสรร5ดาว
ค่ะ
สอนค่ะนำบัตรเอานำบัตรไปยังไง
ตอนนี้ นำบัตร
นำบัตรไปยัง
แล้วชิ้นงานที่ภาคภูมิใจที่สุดชิ้นงานชิ้นไหนคะ ที่ภาคภูมิใจสุดๆเลยอะค่ะ
ท่านตัวหนูชอบเหรอ
จ้ะ
หนูชอบเกือบทุกชิ้นน่ะ
สวยเกือบทุกชิ้นเลยนะ
หนูชอบทุกชิ้นน่ะ
ใช่
หนูเลือกไม่ถูก
งามมากเลย
เดี๋ยวฝากร้าน
จริง
ฝากร้านค่ะ
อันนี้นามบัตรนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรนี่มีเบอร์โทรหรือเปล่าเบอร์โทรแล้วก็มีสแกน QR code ไลน์สนใจติดต่อเจ้าของร้านโดยตรงได้เลยนะคะ
หรือถ้ายังไง
คุณพยุงทองกลาง
ลองการหรือจะเข้าไปดูในเว็บไซต์ของบริษัทเว็บไซต์ www Bangkok Filter ได้เลยค่ะก็จะมีสินค้ามากมาย
จ้ะ
โอเคเป็นถ้าหากสนใจเขามีเว็บไซต์ให้ด้วยนะคะเว็บไซต์ ขึ้นโชว์ที่ตามในนามบัตรเลยนะคะ
จ้ะ
เป็น
บางกอกฟิวเจอร์
บางกอกฟิวเจอร์
เว็บไซต์ www.bangkokfilter.com นะคะ
จ้ะ
มีสินค้าให้เลือกชมมากมายเลยค่ะ
จ้ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
คุณอะไร
พยุงค่ะ
อะไรก็ได้
คุณพยุงทองกลางค่ะ
ขอบคุณพี่พยุงทองกลาง
ได้ค่
ค่ะสวัส
ค่
ะ
ดี
ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ